สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับมาพบมาพอกับจ่ากวางอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับในช่วงแล้งๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้กับข้าวกับน้ำนะครับมาฝากพี่น้องนะครับเป็นไส้หมูอบโอ่งครับพี่น้องเนาะกับหูมันมีหูเนี่ยครับบ่หลายครับอยู่ข้างในนี่แหละครับ นะครับมีผักหอมครับผมปอกออกไปเรียบร้อยแล้วครับบักเขือเนาะครับเนาะอันนี้ผักสลัดผักกาดหอมพี่น้องมีบักแตงนะครับปาดเป็นตอนเป็นตอนเรียบร้อยแล้วครับมีพริกครับน้ำบ่เผ็ดกะสิได้แก้มครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับ ทิบข้าวน้อยคือเก่าพี่น้องอยู่นี่ แจวมีสองอย่างครับอันนี้เป็นแจวหวานเนาะพี่น้องแจวหวาน แต่อันนี้ครับ นี่พี่น้องเสียพี่น้องเบิ้งอันนี้เป็นแจวขมพี่น้องยังบ่ได้ใส่ขมอยู่ครับ ขมอยู่นี่ครับพี่น้องนี่อยู่ในถุงนี่ครับเดี๋ยวใส่เลยกัน ใส่เลยพี่น้องครับนี่ ตัดใส่เลยครับ ใส่เบิดนี่แหละพี่น้องครับ เอา จังที่ขมเนาะ คักระบาดครับพี่น้องครับ <laughs> ซีมก่อน จิ้มคำแรกครับเอาเอาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จำคำแรกจำแก้วขมก่อน มาครับพี่น้องครับกินน้ำกันกับผมมือเก่าครับ อืมงามพี่น้อง กับข้าวเหนียวครับบัน อืม นำแก้วขมกันพี่น้อง อืม ข้างบ้านนึกเอาครับพี่น้องครับ อืม มาครับอืม เดี๋ยวผมเอาข้าวเหนียวมาข้างล่างพี่น้อง นี่ นั่น ข้างพี่น้อง จงคือจังมียุงพี่น้อง ยุง กาดหอมพี่น้อง โอ้ <laughs> ไก่หมู อบโอ่งครับพี่น้อง นี่คืออบโอ่งครับ เอาเตาถ่านใส่ในโอ่งครับแล้วก็ก่อไฟแล้วก็หมูห่อยๆไปตรงปากพี่น้อง นิ่มครับพี่น้อง แกมพริกหน่อยนึง บ่ได้ซิม บ่ได้ซิมจิ้มหวานครับ บอกเขามากไปนะครับพี่น้อง บอกเขามาก โอ้ยุงพี่น้องเป็นยุงกัดผมเลยเนี่ยมันช่วงแรงๆครับ อืม ช่วงแรงๆครับ ช่วงเวลาเลิกงานมากัดผมเลยเฮ้ยหัวไปเลย อืม อันเดียวเขาไปได้บ้านกับทีเดียวบ่เห็นครับพี่น้องกล้องบ่ค่อยชัดครับ ลูกโดดใช่ไหมพี่น้อง ครับ ครับ หลังบ้านก็เป็นถนนครับพี่น้อง ถนนแล่นไปแล่นมาหลังครับ บ้านผมอยู่หลังริมพอดีครับพี่น้อง หลังริมพอดีพอดีเลยครับ ว่าหันเนี่ยทำทาทำทาที่จังฝนติดตกนะครับ ว่ามันติดเขาในบ้านเหรอพี่น้อง บ้านติดเขาในบ้านครับ เดี๋ยวเบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ <laughs> แจ่วขมพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ นี่บ่ปากบ่เว้านี่ แซ่บเลยเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> แซ่บเลยครับ ไหลไปเรื่อยเดี๋ยวมันขาดตอนครับพี่น้อง ช่วงแซ่บเนาะ อืม โอ้พอดีครับพี่น้องแจ่วขม สองอย่าง อันนี้ออกหวานๆเนี่ยอันนี้ขมๆเนี่ย เนาะผมก็มักทางขมผมก็เลยเฮ็ดแจ่วขมมาน้ำครับ เอาทางไหนทางนี้ อืม บ่ได้เฮ็ดแนวสดน้ำมานำครับฝืดๆก็แนวพี่น้องรอบเนี่ย <laughs> จะต้องมีแนวสดน้ำนำ บ่ได้สดน้ำครับฝืดคอเลยพี่น้อง อืม ต้องมีสดน้ำโกโก้น้ำมา ที่เข้ากัน พี่น้องครับ อิ่มแล้วครับบัดนี้ ข้าวเดียว เนาะ เหลือซ้ำนี่ครับพี่น้องบ่หลาย เอาจังหน่อยหนึงกันพี่น้อง <laughs> ว่าดีเศร้า อืม อิ่มครับ พอครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำมันนี่ก็เป็น ไส้หมูอบโอ่งครับพี่น้องครับกับอันหูมันครับ หูหมูเนาะแจ่วมีสองอย่างครับมีแจ่วขมกับแจ่วหวาน นั่นผักกับมีผักกาดหอมนะครับแล้วก็มีอัน หัวหอมหอมแขกหอมใหญ่พี่น้องเข้ากันแล้วก็ลูกโดดแน่พี่น้องงามบ่เผ็ดเนาะ กับข้าวเหนียวครับพี่น้อง อิ่มครับพี่น้อง พี่น้องครับ ในระหว่างการรับประทานนะครับขันบสุภาพจังใดจากกวงก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าเลยครับพี่น้องครับ นะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับมักกับกดไลค์นะครับถูกอกถูกใจกับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้จากกวงคือเก่าเลยครับพี่น้องครับ คอยมาพอกันไหมในคลิปหน้าครับมื้อจะมาเบิ่งกันไหมครับว่าผมสิเฮ็ดเมนูอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับอิ่มแล้วครับพี่น้องครับ คอยมาพอกันไหมครับสวัสดีครับ